ก็เสนอไปเป็นมติของที่ประชุมนะแม่น้ำสี่สายแล้วอย่าไปพูดเลยว่าไอ้กรทขัดแย้งไม่มาดื้อดึงขัดผมไม่ได้เชิญไง แล้วจะมาได้ยังไงผมไม่เชิญ เพราะเขาเป็นคนทำรัฐธรรมนูญ ในเมื่อผมจะเสนอข้อแก้ไขรัฐธรรมนูญผมก็จะต้องแก้ไขโดยสี่ของผมที่เป็นผู้ปฏิบัติอยู่เวลานี้ว่าอยากเขาทำในเรื่องอะไรที่มันไม่เกิดปัญหาก็เป็นหารือไม่ใช่ผมสั่งคนเดียว ก็ 4-5 ประเด็นก็ไปตามนั้นอ่ะ ก็เดี๋ยวเขาก็พูดเองอะเรื่องสวเรื่องต่างๆนี้นะก็เป็นมตินะเดี๋ยว พูดเลยเดี๋ยวไม่ตื่นเต้นไง ไม่
ทำไมถึงจะต้องมีข้อเสนอนี้เพิ่มเติมทั้งที่ครม.เองก็เคยเสนอไปแล้วค่ะ
เฮ้ยคนละเรื่องมั้งอันนั้นเขาเรื่องมติ แก้ไขร่างรัฐธรรมนูญชั่วคราว อันนี้เขาร่างรัฐธรรมนูญถาวรคนละอันกันนะ อันนั้นเขาแก้ไขรัฐธรรมนูญ อะไรล่ะ รัฐธรรมนูญชั่วคราวจะแก้อะไรเพื่อให้เกิดการทำมติ ไม่ใช่เหรอเธอมาปนกันเนี่ย อันนี้เรื่องรัฐธรรมนูญ
ข้อเสนอ16 ข้อ
16 ข้อก็เป็นเรื่องอันหนึงก็คือแก้เรื่องตรงนั้นด้วยอันหนึงบางส่วนก็เป็นเสนอไปพิจารณาเฉยแต่อันนี้เป็นสิ่งที่ เป็นมติ มันทำไมล่ะมันสั่งกี่ทีก็ได้อะ
อันนี้จะถือว่าเป็นการกดดันกับทางกรท
จะกดดันเรื่องอะไรอะ ไหนกดดันวันนี้เป็นประชาธิปไตย 100% หรือเปล่า เป็นสากลหรือเปล่า เข้าใจซะบ้างสิ
ก็คือหมายความว่าถ้ากรทไม่ได้
เขาคงทำแหละ เขาต้อง
ถ้าไม่มีข้อเสนอหนึ่งใน
เดี๋ยวมีอีกก็ได้
ถ้ากรทไม่เอาไปในบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญ
ก็ผมก็เขียนไปใหม่ ก็ทำจนกว่าจะพิจารณาแหละ ใครล่ะเป็นคนรับผิดชอบใครกรทหรือผม
หัวหน้าคสช.
อ่ะมาถามทำไมเรา
พอจะบอกเหตุผลได้ไหมคะว่ากับการ
เหตุผลให้บ้านเมืองมันมีความสุขความสงบไงเธอไม่อยากได้หรือไงจ๊ะ เธออยากให้มันตีกันแบบเดิมมีข่าวขายทุกวันหรือเปล่า
พอจะบอกรูปแบบไหมคะว่ากับการเป็นสวที่จะทำให้บ้านเมืองสงบ
โถเธอยังแหมบุญระดมเอ้ย มันมีสภาสองสภาใช่ไหมจ๊ะและแก้ปัญหาที่ผ่านมาเธอก็รู้ว่าสองสภามันเป็นยังไงอยู่ เรื่องนี้ควรจะทำยังไงไม่ทำยังไงก็หารือกันสองสภาจะได้มีคนที่ทักท้วงกันได้บ้าง แล้วจากนั้นก็ไปสู่กระบวนการแก้ปัญหา นะที่มัน ใช้กลไกของรัฐสภา ผมไม่ได้เขียนให้สวเนี่ยเขาไม่หรือต้องการให้สวมีอำนาจปลดใครสักคนเนี่ย ทำไมอำนาจรัฐสภามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแต่เขาไม่ทำกันไงแล้ว เมื่อต้องหาคนเข้าไปทำก็เท่านี้เอง เขาคงไม่ไปทำอะไรเสียหายหรอกมั้งไปสืบทอดอำนาจอะไรอะ อำนาจอะไรผมอยากรู้ พูดกันอยู่ได้อำนาจนี้อำนาจโน้น แตกแยกคนนู้นคนนี้มันจะเขียนไปทำไมวันนี้มันแตกกันไม่พอไง
ท่านนายกคะถ้าพูดให้ชัดๆก็คือ16ข้อนี้กรท ต้องเอาไปบัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญใช่ไหมคะ
คุณก็จะให้ผมไปบังคับอย่างนี้ คิดเอาเองกทคิดเป็นอ่ะเขาว่าควรจะทำไง สิ่งที่คุณจะต้อง ควรจะเข้าใจผมมากกว่าคือวันนี้ รัฐบาลแสดงความจริงใจในการไม่สืบทอดอำนาจหรือเปล่า คือให้มีการทำติให้มีการเลือกตั้งให้ทำรัฐธรรมนูญผม สืบทอดอำนาจตรงไหน ไอ้แค่เพียงแค่ว่าขอให้มีวิธีการกลไกเพื่อจะดูแลคน60 กว่าล้านคนเนี่ย ไม่กลับมาที่เดิมเนี่ย ผิดตรงไหน มีวิธีการที่ดีกว่านี้ไหมเสนอมาสิ มีไหมอ่ะเสนอมาเธอเสนอมาดิที่มันดีกว่าตรงนี้ที่จะไม่ตรงกับที่ฉันพูดเนี่ย มีวิธีไหนอีก ถ้าคิดไม่ออกอย่าเพิ่งมาถามผมผมคิดออกได้แค่นี้ถ้าคุณฉลาดกว่าผมคุณก็บอกมา แต่ถ้าคุณจะใช้ประชาธิปไตยแบบเดิมผมไม่ยอม เพราะผมชีวิตผม ชีวิตประชาชนอีก60 กว่าล้าน ไอ้ผมเนี่ยมันคนเดียวไม่เป็นไรหรอก นึกถึงคนอื่นเขาบ้างสิ จะเถียงกันอยู่ได้ประชาธิปไตยอะไรกันเลอะเทอะไปหมดอะ ไอ้ที่ผมให้วันนี้ไม่ใช่ประชาธิปไตยเหรอเลือกตั้งไงอยากเลือกตั้งก็ให้แล้วไง ทุกประเทศเขาก็พูดแค่นี้มีประเทศไทยเนี่ยต้องเลือกตั้งอย่างนี้ต้องประเทศอื่นเขาถามผมนะเขาถามว่าอยู่เลือกตั้งเมื่อไหร่ ก็ตามรถแบบปี60ก็แค่นี้เขาก็โอเคครับ yes เขาไม่เห็นเขาจุ้งแบบนี้เลยเขาไม่มีใครไปก้าวก่ายประเทศโน้นประเทศนี้เหมือนไอ้บางคนไปพูดต่างประเทศแล้วด่าประเทศตัวเองเนี่ย ถ้าไม่ด่าเขาบ้างเรา ไม่กล้าหรือไง
ท่านนายกได้ประเมินไหมครับว่าข้อเสนอไปเนี่ยอาจจะเป็นความเสี่ยงให้ตัวร่างรัฐธรรมนูญทั้งร่าง
ผมไม่กลัว ก็ไม่ดีก็ร่างใหม่ ทำไมอ่ะ ก็ผมมีอำนาจ ที่ผมจะทำให้บ้านเมืองปลอดภัยผมไม่ใช้อำนาจในทางที่ผิดไง ก็ผมพูดเมื่อกี้คุณไม่ฟังผมเลยว่าประชาธิปไตยคืออะไรวันนี้เราต้องการอะไรต้องการเปลี่ยนแปลงประเทศหรือเปล่าปฏิรูปหรือไม่ นั่นแหละคือความแตกต่าง เข้าใจไหม ถามกลับไปมาเหมือนเดิมไก่กับไข่เหมือนเดิม
ท่านนายกคะท่านนายกมั่นใจ
เกินอย่างไหม
ท่านนายกจะสามารถ อยู่ในประเด็นอยู่ค่ะ
อะไรอ่ะ
ท่านนายกมั่นใจว่าจะสามารถดักทางกลุ่มการเมืองที่อาจ
ประเด็นอะไร ผมไม่ต้องจับทางอ่ะจะจับทางเธอจับทางให้ฉันดิ
คือดักทาง
ไม่ต้องไม่ไปดักดักทำไม ผมทำเพื่อคนไทยทั้งประเทศ ผมจะต้องไปดักอะไรใครคนไทยทั้งประเทศต้องป้องกัน ร่วมกันไม่ใช่ว่าผมจะทำหน้าที่ผมอะไรปะผมขึ้นมาทำให้2 ปีกลายเป็นผมต้องทำทุกอย่างไปจนรับรองความทุกอย่างต้องสำเร็จต้องเกิดให้ได้ถ้าไม่ได้เป็นความรับท่านเคยถามคนเหล่านั้นมันทำอะไรสำเร็จบ้าง ถามสิ นี่ไม่โมโหเลยนะเนี่ยไม่มีจริงๆไม่โมโหหรอก ผมเลิกโมโหตั้งนานแล้ว
วันเกิดปีนี้ให้พรตัวเองอะไรดี
ให้ตัวเองมันพอเพียง
ไปไม่ออก
ไม่ได้ยินไม่ดี ใครเตะสายไม้เรา ผมขอแล้วว่าไม่ต้องให้ของขวัญอะไรผมไม่ต้องไปผมเว้นแต่ พี่น้องรักกันลูกน้องสิ่งที่ผมขอจากเขาเป็นของขวัญให้ผมขอให้จัดของขวัญปีนี้ให้เป็นของขวัญให้ประชาชนทั้งประเทศด้วย นั่นแหละความสุขของผม เพราะฉะนั้นมันจะมาพูดในเรื่องนี้ทำไม